หล่อสินลมพิน้องฝนครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณ3 อาทิตย์4 อาทิตย์
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ครับ
อยู่ที่พี่อันเหมือนเดิม
ซ้อมอยู่พีเคครับผม
ไปซ้อมออกพีเคเหรอ
ครับ
อ๋อเพิ่งไปไฟแรกเลยป่ะ
ครับ
แล้วมีใครเป็นผู้บังคับซ้อมมาอยู่นั่นตอนนี้ที่ไปช่วยเรา
ก็เยอะอยู่ครับยอดไอคิวอะไรพวกนี้
ก็คือพวกพี่ๆเพื่อนน้องๆในค่ายที่พีเคช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุ
23ครับ
เราสูงเท่าไหร่
173
น้ำหนักปล่อยๆมาไหมกี่กิโลครับ
ปล่อยๆ64 65
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มาฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอฟลุ๊คน้อย
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคย
ยังไม่เคยเลยนี่ครั้งแรกเลย
ครับ
แล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามายัง
ก็ดู เคยดูผ่าน
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรที่ดูมา
ๆก็ไม่เข่าแข็งแรงครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอเขานี่เราวางเกมวางแผนไงดี
แล้วก็ต่อยสไตล์เราครับ
ต่อยตามสไตล์เราไปก่อนแล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยแก้ไขอาวุธกันบนเวทีทีหนึ่ง
ครับ
ล่าสุดเราต่อยที่
ที่ลุมพินีครับวันลุมพินี
ไปต่อยวันป่ะวันนั้นเป็นไง
ชนะครับ
ชนะคะแนน
ครับ
วันนั้นต่อยอยู่เวทเท่าไหร่ที่วัน
136ครับ
136วันนี้มาต่อย5 ยก136เหมือนกันและ 5 ยกเราต่อยไว้ไหนล่าสุด
ครับ อะไรนะครับ
5 ยกนี่เราต่อยล่าสุดที่ก่อนจะไปต่อยวันเราต่อยไว้ที่
น่าจะช่อง7 ครับ
ช่อง 7วันนั้นต่อยกับ
มหามงคลครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้
พลาดไปคะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่ที่ช่อง7
134
134ด้วยอันนี้มันใหญ่ขึ้นมาเนาะ136เมื่อกี้เหยียบตาชั่งแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
เกินปอนด์หนึ่ง
บอลหนึ่งก็คือเหมือนวิ่งตอนเช้ายืดเส้นยืดสาย
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็เต็มที่ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับผม
ไฟเราคุมมากี่กิโลครับ
3 โลครับ 2 โลกว่า3
3 โลนะ
โล
3เราต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ประมาณ70ครับ
เราคนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็ฝากแฟนมวยช่วยเชียร์ครับผมสู้เต็มที่ครับ
วันนี้เต็มที่นะขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
น้อยเกียรติฟ้าลิขิตครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณ2 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ชิดจาบุญชอบครับ
ก็อยู่ที่จังหวัดก็อยู่ที่เดิมป่ะแล้วมีใครเป็นผู้บังซ้อมมาอยู่นะตอนนี้
บุรีรัมย์ครับ ที่เดิม มีพี่รุ่งเห็นตะวันกับบัวขาวเล็กครับ
ก็พวกในค่ายเชื่อกันเนาะตอนนี้เราอายุ
เขา22ครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
173ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ66ครึ่งครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ประมาณไอ้มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับเจ้าเพชรทองหล่อไม่เคยต่อยกันเลยไอ้นี่ครั้งแรกเลย
แม่ครับ ครั้งแรกครับ
แล้วคือได้ย้ายศึกกันมาด้วยแบบข้ามศึกกันมาเนาะ
ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ก็ศึกษามาครับ
เขามวยสไตล์
มวยแข้งซ้ายครับ
แล้ว
ซ้าย
วันนี้เราวางเกมวางแผนให้ดี
ก็บางแข้งซ้ายหมัดซ้ายเขาให้ได้ก่อนครับ
เก็บอาวุธซ้ายให้อยู่ว่างั้นเถอะแล้วก็ไปตามสไตล์เราเลยและล่าสุดเราต่อยที่ไหนมา
ครับ ไปต่อยภาคใต้ครับ
ที่ภาคใต้อันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ช่างต่อยครับ
ช่างต่อยแล้วผลเป็นไง
ชนะนอกครับ
ชนะออกมาเวทเท่าไหร่วันนั้นที่ต่อย
140ครับ
140วันนี้มาต่อยแล้ว36เนาะ
ครับ
ถ้าเกิดเช้านี้เข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็น่าจะ น่าจะพอดีเกินนิดๆได้
มา ก็เกินนิดหน่อยก็คือเหมือนถ้าเกินก็มาวิ่งตอนเช้ายืดเส้นยืดสาย
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
ไฟต์นี้เรียกว่าพร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
พร้อมครับผม
ไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโลครับ
ประมาณ5 โลได้
เราต่อยมวยไทยมาตอนนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ละประมาณ
ก็ร้อย
หลักร้อยบวกแล้วเนาะเราคนจังหวัด
กว่า บุรีรัมย์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ก็วันนี้ช่วยเชียร์ครับจะเอาชนะกับบุรีรัมย์ให้ได้ผม
วันนี้ขอให้น้องโชคดี